สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มากินกอยนำยายส้มเด้อจ้าเด้อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งยายส้ม ส้มให้เบิ่ง นี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กินนำพวกยายส้มเด้อจ้าเด้อ มาซิมเบิ่งกันนะล่ะ มาซิมเบิ่ง เอาเร็วๆ เอาซิมเบิ่ง
ใส่เลยบ่น่ะ
จ้า ใส่เลยจ้า มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกันจ้าพี่น้อง
โรยเลยเนาะ
โรยเลย
แบ่งใส่ถุงบ่
บ่ โรยโลดล่ะ ให้มันอมน้ำตาลไว้ บ่เป็นหยัง
ก็น้ำตาลเลยเหรอ
จ้า
บักพร้าวนี่เนาะ
อมไว้เลยจ้า อมไว้เลย
จ้า
บักพร้าวบ่มีเงินซื้อพี่น้อง ใส่แต่น้ำตาลเด้อจ้าเด้อ
น้ำตาลก็แซ่บแล้วล่ะ
จ้า เอาซิมเบิ่งบัดนี้น้อง น้องๆ ข่อย เป็นตาแซ่บจ้ะนาง
ถึงมือจับโลดแล้วเนาะ
จ้า จับโลด
เยอะๆ เยอะ
ซิมเบิ่งล่ะว่าแซ่บบ่
แซ่บเลย
อยากรู้รสชาติว่ามันแซ่บบ่
หวานน้ำตาล
โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้อง มากิน มากินนำกันเด้อจ้ะพี่น้อง
หนูบอกว่ายายซื้อข้าวโพดมานึ่งใส่
บ่
ซื้อข้าวโพดมานึ่งใส่แล้วก็เอาบักพร้าว น่าเอาบักพร้าวที่เขาขูดแล้วแต่เขาบ่ได้คั้นน่ะแม่นบ่
แม่น แม่น บักพร้าว อันที่เขาคั้นแล้วมันเหงื่อมันออกแล้ว อันที่เขาขูดไว้ แต่ที่เพิ่นขูดไว้แล้ว เออ เอานั่นล่ะ
เขายังถามอยู่ว่า
เอาบักพร้าวอันนี้ดีกว่า
เอาเป็นเส้นๆ แม่นบ่ เอาบักพร้าวเส้นๆ ดีกว่าล่ะ มีบักพร้าวอ่อน
มันบ่มีดอก แต่
บักพร้าวเขามาขูดเอา
เออ เขาไม่เดา
แม่น
เอาไหมล่ะ เพราะว่าพี่จะไปตลาด
บอกพ่อใหญ่ไปซื้อแล้วมื้อเช้านี่ พ่อใหญ่โทรมาถามอยู่ว่า ไปบอกเขาว่าจังใด
กำลังโสเหล่กันอยู่เด้อพี่น้อง ว่าเอาหยังใส่แหน่ แบบใดมันจังสิแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ไปบอกเขาเจ้าว่า เอาไม่ต้องคั้นครึ่งโล หนูบอกครับที่เอา ก็จะสิไปบอก เพราะเขาขายกะทิแม่นบ่
ขายกะทิ
เสียของ
บ่รู้ว่าสิบอกแบบใด
สิบอกเขาว่าจังใด เพิ่นโทรมาถามหนู
เออ
หนูก็เลยว่า เอาที่ไม่คั้นหนึ่งครึ่งโลนะ ก็ว่า หนูก็คิดว่าจะสิบอกจังใด
จ้า น้องๆ กำลังโสเหล่กันอยู่เด้อจ้า ว่าสิเอาบัก
โอ้ย เสียงดัง ขอโทษเด้อ
อันขอโทษหลายๆ เด้อจ้า น้องๆ เพิ่นบ่ฮู้จัก บางคนเพิ่นก็บ่ฮู้จักว่าสิเอาอิหยังใส่นะจ้าพี่น้อง ก็เลยโสเหล่กันแหน่จักหน่อยเด้อจ้าเด้อ จ้า มากินนำกันจ้า แซ่บๆ จ้า ถ้าอยากกินกอยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายส้มเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า